กล้อง A speed กล้อง B speed Ghost Blade cut หนึ่ง
เฮ้ย สวยเหมือนพี่เหมยอย่างนี้ไม่ได้หรอ วันนี้เราจะมาต่อ Ghost Blade หนึ่งต่อสี่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแกะเลยครับหนุ่มๆ สู้ๆ อ่ะ แจกอาวุธ อีฉันเหรอเป็นกำลังใจค่ะ นี่ อันนี้ฉีกขาดได้เลยไม่ไม่
ไปเอาทีละอันก็ได้เถอะ
ต้องคว่ำอ่ะ ถ้าคว่ำจะเอาออกง่าย
รอเราฝั่ง
จริงๆนะ ปกติที่คว่ำกัน
<laughs> กูไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เพราะมันหนักอะมันต้องตะแคง ใช่ไหม อย่างนั้น อย่างนั้นไปเลย
อี พี นี้ก็คือแบบใช้พื้นที่แบบว่ากว้างขวาง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแกะ Ghost Blade หนึ่งต่อสี่ ไอ พี เซนั่นเองจ้า
ใช่
ซึ่งตัวนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนั่นเองค่ะทุกคน โห
สองกล่องเลยเหรอ
ใช่สองกล่องเลยก็คือจะได้มาทั้งหมด
อ๋อ
สอง กล่อง ซึ่งขออนุญาตแอบดูโพยนะคะ เฮ้ย <laughs> ซึ่งขนาดขนาดความกว้างสูงยาวของ Model ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบสี่คูณห้าสิบสี่คูณเจ็ดสิบสอง เซนนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า เริ่มจากการแกะกล่องฝั่งซ้ายมือก่อนเนาะ เพราะว่ากล่องฝั่งซ้ายมือของ maeylin นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นฐานของมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ลิขสิทธิ์ของมันนะคะ ก็คือลิขสิทธิ์ของ Lightyear Studio นั่นเองจ้า อ่ะ โอเค แล้วต่อมานะคะ ก็ในฝั่งทางกล่องที่เป็นเจ้าหญิงตัวตัวเจ้าหญิงก็จะมีใบ cer มา เรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่นะคะทุกคน นี่ ได้มาแล้วนะคะ ใบ cer ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ จากทั้งหมด หกร้อยหกสิบแปดตัวนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วก็มีสแกน คิว อาร์ code เป็นลิขสิทธิ์แทนนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อ inbox ได้นะคะ เราตั้งแกะกล่องและเปิดขายเลย เย้ มา อย่างแรกสาวน้อย
แกะเลยเนาะ
แกะค่ะ แกะเริ่ม ดูหนุ่มๆเขาสิ ถ้าได้ข่าวว่าหนุ่มๆเขาจะมาช่วยเราไม่ใช่เหรอวะ ช่วยน้องหน่อย ช่วยน้องแพรหน่อย ใจเย็นๆนะ แบรนด์ของเขานะคะก็คือเป็นแบรนด์ของ Light Year Studio นะคะขนาดของเขาก็คือจะเป็น แปดสิบสี่คูณหกสิบเก้าคูณห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ก็สามารถดูรายละเอียดตามด้านข้างกล่องของเขาได้เลยนะคะ
อันนี้น้ำหมากคนผลิต
มา มาที่ชิ้นแรกของเรากันดีกว่า ซึ่ง อี พี เนี้ยต้องใช้คนเยอะนิดนึงนะ รู้ป่าวว่าทำไม เพราะว่าของอ่ะมันใหญ่มาก
ไม่ผ่านเหรอ
ใช่ อันนี้คือฐานของมัน อ่ะ ยกฐานออกมาเลยจ้ะ
อ๋อ
หนุ่มๆ อ่ะ วางเลย
อันนี้ข้างล่างเลยก็ได้มั้ง
โอเค นี่ แล้วเขาก็มีเจ้าหญิงมาด้วยนะ ก็จะมีบอกว่าแบบดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลย ว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็เป็นตัวที่ ห้าร้อยแปดสิบแปดทับหกร้อยหกสิบแปด ตัวจากทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีรายละเอียดยิบย่อย มีเหมือนเป็นดาบ ซึ่งดาบของเขาอ่ะ ก็จะมีชื่อ แล้วก็เป็น number ของตัวนี้ เป็นตัวที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะจ๊ะ มาค่ะ ต่อไป เราจะต้องเอาฐานอันเนี้ยยกมาวางบนนี้
เห็นแล้วเหนื่อย
ใช่ ซึ่งอยากจะให้ดูรายละเอียด texture ของตรงนี้ก่อน มันก็จะมีบอกเหมือนกัน ว่าแบบเป็นตัวที่เท่าไหร่นะ เราจะยกไหวปะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ
ยกไปไหน ยกไปไหน
ให้ดู ให้ดูใต้ล่าง ให้ดูใต้ล่างฐาน
อ๋อ
นี่
เหมือนกัน
เหมือนกัน เป็นเหมือนกันเลย ซึ่งแบบว่าถ้าสมมติว่าไม่พบว่าใบ cer นั้นอะเป็นลำตัวลำดับที่เท่าไหร่อ่ะ คือสามารถดูจากฐานได้เลยเป็นอย่างแรกเนาะว่าฐานของเขาอ่ะเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของตัวนี้ อืม นั่นเองจ้ะ ไป เริ่มอ๋อโอเค วางก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ กล่องนี้
balance ใช่ไหม
และดู texture ด้านล่างของเขา ซึ่งเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เป็นการ์ตูนหรือว่า animate ซึ่งของเขามันจะเป็นมังงะใช่ไหมแทน
อืม
ตัวนี้เป็นมังงะเนาะ
มันเป็นเหมือนแฟนตาซีอ่ะ
ใช่ไหมเออ เป็นแฟนตาซี เป็นมังงะ detail ของเขานะ เดี๋ยวเราจะหมุนแบบว่าให้ดูรอบๆ detail ของเขาคือสวยงามดีมาก
อืมหิมะ
แล้วก็ข้างบนนะก็จะมีความแบบเป็นหิมะ มีแบบ มีเขาเรียกอะไร รอยเลือด เออ เนี่ยเป็นเลือด เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลย ช่วยเหลือหน่อยค่ะ อี พี นี้คือแบบไม่ไหวจริงๆ แม่งตัวใหญ่มาก ช่วยยกหน่อยนะ มา อึ๊บ
อันนี้อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยอ่ะถ้าน้องอ่ะอุบาทมากขออนุญาตค่ะ
นี่อยู่นี่เหรอ
เขาจะห่ออันนี้มาให้ด้วยเห็นปะเขาจะห่อแบบระโยงระยางของน้องตรงเนี้ย แต่ว่าถ้านั่งน้องขออนุญาตผิดด้วย
ถือน่าจะง่ายปะ
แต่หน้าน้องสวยมากอยากให้ดูหน้า ดูหน้าดิหน้าเหมือนพี่ปะเฮ้ยสวยเหมือนพี่เหมยอย่างนี้ไม่ได้หรอ
จะยึดกับอันนี้มั้ง
เดี๋ยวนะอ๋อขอขยับสร้อยน้องนิดนึง อ่า
เออ
นี่ คร่าวๆนะคะ หันหันหัวมาทางนี้เพราะว่าน้องหันหน้ามาทางนี้เนาะซึ่งน้องจะต้องมีผมด้วยค่ะอันนี้ที่มือรอสักครู่ ม่อมมงเหรอม่อมมงเหรอ เขาต้องเรียกว่าอะไรวะ
เหรอ แค่นี้เหรอ
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
ในกล่องนี้เขามีผ้ามาให้ด้วยนะคะแต่ว่า
แล้วก็มีแปรง
เราอ่ะจะไม่ใช้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้แล้วเราจับขึ้นมา การที่เราจะส่งมอบชิ้นต่อไปนั้น มันอาจจะดูไม่ดีนะคะขออนุญาตไม่ใช้วางไว้ ก็จะมีแปรงมาให้เนาะปัดทำความสะอาดต่างๆดาบน่าจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ติดนกก่อนค่อยปัดดาบ
อ๋อ
ติดนกก่อน
ที่ที่ดาบอะ เห็นขาแล้วมันอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไง very good อันนี้
มีเชือกของของมาอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่แล้วก็อันเนี้ยไว้ตรงนี้ ฮึบ
พุ่มไม้อีกอัน
อ่า พุ่มไม้ มีอีกหนึ่งพุ่ม พุ่มไหนเนาะ
อยู่ตรงนี้
โล่เหรอมันจะขึ้นแถวโล่เหรอ
เออไม่น่าใช่
เอ่อ
ตะไคร่หรือเปล่าถ้าตรงโลก
มันปักตรงโล่หรือเปล่าไอ
อ๋อ อันเนี้ยปักตรงนี้ป่ะ เนี่ย
ธนูหรือเปล่า
ไม่ นี่เหรอ
ธนูน่าจะปักตรงกลาง
อืม อันนี้ต้นไม้
เรียบร้อย เย้ Mission complete เว้ยเสร็จแล้วต่อตัวนี้ไวปะ
ไว
ไวไวที่สุดตั้งแต่ต่อมา
เพราะมันเป็นแบบชิ้นใหญ่
ใช่ ตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาไม่ได้เอ่อเป็นตัวโชว์ไม่ได้แบบวางเรียบร้อยแล้วนะคะในการต่อ
เป็นตัวโชว์เฉย
Ghost Blade The Princess ของเราในวันนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยคิวต่อไปนั่นคือ
คือ
คือ เก็บลงกล่อง
อ๋อโอเค
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสี่คนด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้าว่าเราจะต่ออะไรเป็นตัวต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ได้